วอลเลย์บอลซีเกมครั้งนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับว่าเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของซีเกมของใครบางคนด้วยนะครับ เขาคือใคร ขอผมแชร์นะครับท่านผู้ชมครับไปดู ข้อมูลให้กับท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมด้วยนะครับหนึ่งไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับใครอยากให้พวกเธอเล่นต่อคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอายุอานามก็มากกันแล้วแต่ใคร อยากเล่นต่อแต่ใครอยากหยุดซีเกมไว้แค่นี้ขอผมแชร์นะครับแหม วอลเลย์บอลซีเกมนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับโดยที่สาวไทยเนี่ยจะแข่งกันตลอดทัวร์นาเมนต์เนี่ยไม่เกินเจ็ดวันแล้วก็สามารถ กลับสู่ทีมของพวกเธอได้เลยนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จัดการแข่งขันได้ยอดเยี่ยมมากวอลเลย์บอลหญิงแข่งก่อนจบก่อนรับเหรียญก่อนรับตังก่อนแล้วก็สามารถกลับไปเล่นลีกได้ทันทีเลยอะ รายชื่อเนี่ยยังไม่มานะครับท่านผู้ชมครับโดยรายชื่อเนี่ยจะมาวันอาทิตย์นี้นะครับโค้ชออสสัญญาไว้แล้วนะครับว่า ช้าที่สุดเนี่ย มันก็น่าจะวันอาทิตย์นี้นะที่ผมเนี่ยจะประกาศรายชื่อเพราะถ้าไม่ประกาศรายชื่อเนี่ยก็ไม่ต้องส่งทีมแข่งขันแล้วมันเป็นแบบนี้ครับ แหมเพราะฉะนั้นโค้ชออสก็เลยต้องประกาศวันสุดท้ายในวันอาทิตย์นี้นะครับเพราะส่งรายชื่อนักกีฬาเนี่ยวันอาทิตย์นี้นะครับก่อนที่จะวันจันทร์จะมาถึงนะครับท่านผู้ชมครับน่าจะวันเสาร์ช่วงเย็นเนี่ยประกาศหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ในวอลเลย์บอล ซีเกม สองพันยี่สิบเจ็ด อีกสองปีข้างหน้าเนี่ยปีนี้เนี่ยครับเราพอเดากันออกนะครับว่าใครเนี่ยยังเล่นอยู่นะครับแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีข่าวลือแว่วๆเลยครับว่าหลายคนเนี่ยจะพยายามไม่มาเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้เพื่อเปิดโอกาสให้กับรุ่นน้องนะครับโอ้ย มันต่างจากทีมชาติเวียดนามครับไปดูทีมชาติเวียดนามก่อนทีมชาติเวียดนามเนี่ยประกาศรายชื่อออกมาเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับมีกลุ่มผู้เล่นที่อายุน้อยๆเนี่ยเรียกว่าทั้งทีมเลยก็ว่าได้ครับคนที่อายุมากที่สุดเนี่ยก็คือนี่ครับลีทันทุยครับ เลทันทุยครับ อายุเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าห้าใช่ไหมครับสองพันห้า สองพันสิบห้า สองพันยี่สิบห้า อายุปีนี้เนี่ยสามสิบปีนะครับซึ่งเป็นรุ่นซีเนียร์คนเดียวของทีมครับที่แตะอายุสามสิบปีนะครับว่าแล้วทำไมก็ชอบล้อเราว่า ทีมชาติไทยทีมสาวไทยเนี่ยชุด ยู สี่สิบ เพราะว่า คนอายุมากที่สุดของเขาเนี่ยอายุสามสิบปีนะครับโดยปีนี้เนี่ยครับทางฝั่งของวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยเอาเด็กอายุสิบหกปีเนี่ยติดทีมมาด้วยในตำแหน่ง outside hitter นะครับก็คือ บุยถีหองเถาครับเนี่ยครับคนนี้แหละครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับดึกดำดีอะไรของเขาเนี่ย ต้องมีตัวดาวรุ่งนิดนึงติดทีมมาด้วยเพื่อสร้างสีสันอายุสิบหกปีเท่านั้นเขาคือดาวรุ่งแน่แต่เตี้ยไปนิดหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรไม่น่าจะเล่นอะไรได้เท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับ ตู้เย็นตู้แช่ก็ไม่ได้มานะครับตู้แช่เนี่ยหายจากสารระบบไปเลย ตู้เย็นเนี่ยเขายังมาเป็นสตาฟโค้ชได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยสนิทสนมกับนักวอลเลย์บอลครับแต่แยกห้องนอนกันตลอดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงจริงหรือเปล่าแต่น่าจะเป็นนักวอลเลย์บอลชายปลอมตัวมากกว่านะครับแห เรื่องของเวียดนามเนี่ยเดี๋ยวดูกันในสนามแข่งขันนะครับว่าพวกเธอเนี่ยจะมาสู้กันแบบ ใช้ร่างกายสู้แบบสมัยก่อนหรือเปล่านะครับพอไม่มีทางฝั่งของตู้เย็นแล้วนะครับ แหมแต่วอลเลย์บอลเนี่ยทางฝั่งซีเกมส์ สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งมาเลเซียเนี่ย เป็นเจ้าภาพการแข่งขันด้วยนะครับแล้วที่ฮากว่านั้นก็คืออะไรครับท่านผู้ชมครับ ซีเกมทางฝั่งของมาเลเซียที่จัดแข่งขันนะครับท่านผู้ชมครับ เขามีการจัดการแข่งขันแบบนี้ครับโดยเขาแบ่งกีฬาเนี่ยออกเป็น โดยเขาแบ่งการจัดการแข่งขันเนี่ยออกเป็น สองฝั่งนะครับก็คือฝั่งกัวลาลัมเปอร์ครับกับฝั่งซาราวักนะครับก็คือเกาะฝั่งซ้ายเกาะฝั่งขวานั่นเองนะครับเขาเรียกว่าแผ่นฝั่งพื้นดินกับฝั่งเกาะนั่นเอง ฝั่งซาราวักเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะน่ามีคนพูดว่าจะเอาวอลเลย์บอลเนี่ยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่ง ทางฝั่งซาราวักซึ่งเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งที่ไปอยู่อีกด้านหนึ่งนี้นะครับหลายคนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่เพราะความเจริญนะครับ มันไม่ได้เทียบเท่ากับทางฝั่งนี้เลยนะครับนี่ครับไปดูกันก่อนนี่ครับคือมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับนี่ครับดูภาพก็มันเป็นแบบเอ่อ สบายๆ คือนี่ครับพื้นป่าพื้นหญ้าอะไรซะเยอะหรือว่าเป็น มันมันคล้ายๆกับพื้นที่ที่ยังไม่ค่อยถูกพัฒนาเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเมืองนะครับเป็นเมืองแต่มันไซส์เนี่ย ไซส์เนี่ยมันมันค่อนข้างจะเล็กนะครับนี่ครับอ่ะดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ แต่ก็เป็นเมืองที่มีความคลาสสิกดีครับสไตล์มาเลเซียก็คือ สะอาดปลอดโปร่งเหมือนเดิมครับที่มาเลเซียเขานะครับถึงแม้ว่าจะอยู่เกาะไหนก็ตามทีใครเคยไปเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแต่พอดูรูปถ่ายนี่ก็สวยดีแต่ตึกรามบ้านช่องเนี่ยยังไม่เยอะมากครับแต่ปลาเนี่ย แต่เกาะนี้เนี่ย ปลาเยอะแน่นอนนะครับที่ผมรู้มานะครับ ชายทะเลเนี่ยเยอะแน่นอนนะครับ กลุ่มคนที่บอกว่าหนูขอเป็นครั้งสุดท้ายได้หรือเปล่าจะเป็นใครครับมาทายกันดีกว่านะครับอ่ามาดูกันเลยดีกว่า คือวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเนี่ยกลุ่มที่ไปซีเกมมาแล้วเนี่ยครับหัวจำนวน ถล่มทลายมากที่สุดเนี่ยคือใครผมไล่อันดับเลยดีกว่านะครับ กลุ่มที่เคยไปมาแล้วห้าครั้งรวมครั้งนี้ด้วยเนี่ยก็คือสองคนนี้เลยครับนี่ครับห้าครั้งนะครับ ทัดดาวนึกแจ้งและก็ทางฝั่งของเตยหัตถยาเพื่อนซีนั่นเองครับ แนนทัดดาวเนี่ยไปมาแล้วสี่ครั้งรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะครับเริ่มต้นตั้งแต่สองพันสิบสามนะครับ แต่แนนเนี่ยไม่ได้ไปสองพันสิบห้ากับสองพันสิบเจ็ดนะครับเนื่องด้วยอะไรไม่รู้อาการบาดเจ็บหรือเปล่าช่วงนั้นไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับแกไปตั้งแต่ยุคเจ็ดเซียนแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็หายไป หายไปสองรอบสองครั้งนะครับ ส่วนเตยทยานะครับเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยเดบิวต์ซีเกมครั้งแรกเนี่ยตอนปีสองพันสิบห้านะครับสิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วครั้งนี้เนี่ยยี่สิบห้านะครับเป็นซีเกมเนี่ยสี่ครั้ง ทองรวดนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ แมทเห็นได้ว่าเนี่ย เตยกับแนนเนี่ยมาช่วงเดียวกันเลยนะครับหลายๆครั้งนะครับ แล้วมาดูคนที่เล่นซีเกมนะครับ ทั้งหมดเนี่ยหกครั้งนะครับ ซีเกมหกครั้งเนี่ย นี่ครับมีบีมนะครับ มีบุ๋มบิ๋มแล้วก็มีเฮ้ยเจ๊ชมพู่เจ๊ชมพู่เล่นแค่หกครั้งเองเหรอเนี่ยจริงครับใช่ไหมครับเพราะเจ๊ชมพู่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นนักกีฬาตัวหลักนะครับ เพราะชมพู่เนี่ยเล่นซีเกมจริงๆนะครับ ตอนปี สองพันสิบเก้า เท่านั้นครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ สิบเก้า ยี่สิบสองอ๋อชมพู่เนี่ยไม่ใช่หกครั้งห้าครั้งนะครับ น้อยกว่าบุ๋มบิ๋มนะครับ นี่ครับสิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อ๋อตารางผิดครับอ๋อนี่ซีวีลีกเออถูกแล้วหกครั้งนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสองแล้วก็สองพันยี่สิบห้านะครับท่านผู้ชมครับ เดบิวต์ครั้งแรกเนี่ยสองพันสิบสามนะครับสำหรับวอลเลย์บอลซีเกมของเธอนะครับ มาดูบุ๋มบิ๋มกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ บุ๋มบิ๋มเนี่ยเริ่มเล่นวอลเลย์บอลซีเกมเนี่ยอายุของเธอเนี่ยห่างจากพรพันธ์เนี่ยเยอะมากครับแต่เริ่มเล่นซีเกมครั้งแรกเนี่ยสองพันสิบห้านะครับ หลังจากนั้นนี่ก็รวดมาเลยครับสองพันสิบห้าและยาวรวดมาเลยตอนนั้นเนี่ย เอ่อบุ๋มบิ๋มอายุเท่าไหร่เองครับสองพันสิบห้า เอ่อสองพันสิบห้าก็เพิ่งอายุสิบหกปีเท่านั้นในปีนั้นนะครับเริ่มเล่นซีเกมนะครับแหมมันก็อย่างว่าครับ พอๆกับทางฝั่งของน้องบีมพิมพิชยานะครับที่ซีเกมเนี่ย เริ่มเล่นตอนปีสองพันสิบห้าเช่นเดียวกันครับตอนนั้นเนี่ยเธออายุสิบเจ็ดปีเหมือนกันนะครับ เป็นไงล่ะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดทั้งนั้นนี่คือ อ่ะลองย้อนดูสมัยก่อนเรามีกลุ่มดาวรุ่งไปซีเกมสองพันสิบห้าเนี่ยที่หาข้อมูลมาได้นะครับ สองคนด้วยกันแล้วนะครับทั้งบีมทั้งบุ๋มบิ๋มนะครับไปตอนอายุสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สองคนติดทีมไปในตอนนั้นนะครับ แล้วปีนี้มีใครกันบ้างที่เด็กสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด หาไม่เจอดาวรุ่งของเราคือ เอ่อใครวะเนี่ยเฟิร์น ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดไปแล้วหรือเปล่าครับตอนนี้น่าจะยี่สิบเอ็ดไปแล้วครับเพราะรุ่นเดียวกับยูฟ่านะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดไปแล้วซึ่งแก่กว่าบีมบุ๋มบิ๋มในตอนนั้นเยอะมากครับ ชมพู่เนี่ยก็เหมือนกับชมพู่นะครับไปซีเกมครั้งแรกเนี่ยตอนปีสองพันสิบสามนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเป็นซีเกมรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญทองแรกของเธอด้วยนะครับน่าใช่ครับ สองพันสิบสามซึ่งตอนนั้นพรพันธ์อายุเท่าไหร่ พรพันธ์เกิดปีหนึ่งเก้าเก้าสามครับพรพันธ์เก้าสาม ก็ ยี่สิบปีบริบูรณ์พอดีในปี ในปีสองพันสิบสามนะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งนะครับ เพราะว่าพรพันธ์เนี่ยห่างจาก ทางฝั่งของเจซาร่าเนี่ยครับ ประมาณสักเจ็ดปีครับตอนนั้นเนี่ยซาร่า ซาร่าของเราเนี่ย อายุยี่สิบเจ็ดปีครับ ห่างกันเจ็ดปี ซึ่งเธอเนี่ยดูเนี่ย เจ็ดแปด ปีนะครับหนึ่งเก้าเก้าสามไปเล่นซีเกมเนี่ย เนื้ออาสองพันสิบสามโอ้โห พรพันธ์อายุยี่สิบปีแสดงว่าเธอก็มีแววมาเนี่ยตอนนั้นแหละครับขนาดเนี่ยพรพันธ์ผ่านช่วงเวลาที่คนเปรียบเทียบเธอกับนุสรานะครับว่าไม่น่าจะมาแทนได้นะครับแต่พออยู่ไปอยู่มาเนี่ยด้วยค่าประสบการณ์มันเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ชมพู่เนี่ย เทียบ ซาร่าได้อยู่ดีครับ หลังจากการที่ให้โอกาสเธอมาเล่นซีเกมเนี่ยตั้งแต่ตอนปีสองพันสิบสามนะครับนี่ครับ โอกาสในการเล่นทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากครับซีเกมเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ ดูแล้วยิ่งใหญ่นะครับแต่ตัวผู้เล่นเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับในการเจอกันกับผู้เล่นอาเซียนนะครับ แหม แล้วกลุ่มผู้เล่นที่ได้แชมป์มาที่ได้ไปซีเกมมาทั้งหมดเจ็ดครั้งมีใครกันบ้างครับมีคนเดียวครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับเพียวอัจฉรพรคงยศนะครับ เดบิวต์ครั้งแรกพร้อมกับชมพู่นะครับสองพันสิบสามนะครับแต่เธอนะครับท่านผู้ชมครับ เธอเนี่ยอายุ น้อยกว่าชมพู่เนี่ยสองปีด้วยกันครับแสดงว่าเธอตอนนั้นเนี่ยอายุสิบแปดปีนะครับที่มาเล่น ซีเกมครั้งนึงครับแล้วเธอก็ได้ไปซีเกมสิบห้าเหมือนกันนะครับเธอเนี่ยอายุห่างจากบุ๋มบิ๋มเนี่ยสี่ปีด้วยกันแสดงว่าตอนที่บุ๋มบิ๋มเนี่ยอายุสิบหกปีเนี่ยครับ ทางฝั่งของเพียวเนี่ยครับยี่สิบปีในการเล่นซีเกมสองพันสิบห้านะครับโอ้โหชุดนั้น ชุดนั้น ชุดสองพันสิบห้านี่ ถ้าได้ตอนนี้เนี่ยดูเลยครับสามคนเพียวอายุยี่สิบปี ในตอนนั้นครับตอนปีสองพันสิบห้าที่เธอเล่นซีเกมครั้งที่สอง อ่าแล้วก็บีมเนี่ยอายุสิบเจ็ดปีหรือว่าสิบแปดเนี่ยครับสิบเจ็ดปี สิบแปดปี ในการเล่นซีเกมครั้งแรกบุมบิมอายุสิบเจ็ดปีในการเล่นซีเกมครั้งแรกโอ้โหแต่ละตัวโคตรโหดนะครับท่านผู้ชมครับดูแค่นี้เนี่ยค่าประสบการณ์เนี่ยเท่าไหร่กว่าจะเก่งได้ขนาดนี้นะครับ แล้วยังมีอีกคนนึงครับท่านผู้ชมครับ ที่ค่าประสบการณ์การเล่นซีเกมเนี่ย ทะลุมาตรวัดเจ็ดเซียนไปแล้วแล้วไม่รู้จะเลิกเล่นหรือเปล่าแต่ดูท่าเนี่ยน่าจะเลิกเล่นในปีหน้าแล้วนะครับคนอื่นเนี่ยพยายามจะเลิกเล่นซีเกมให้ได้ครับแต่เลิกไม่ได้สักทีนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเธอคือใคร คนที่เล่นซีเกมมากกว่าเจ็ดเซียนไปแล้วก็คือปีนุชแป้นน้อย แปดครั้งเท่ากับทางฝั่งของปื้มจิตถิ่นขาวเจ๊นิ้งหน่องของผมเนี่ยแหละครับ โดยเจ๊แป้นของผมเนี่ยไปซีเกมครั้งแรกนะครับตอนปีสองพันสิบเอ็ดนะครับโดยเจ๊แป้นเนี่ยไปซีเกมสองพันสิบเอ็ดจำได้หรือเปล่า เออสองพันสิบเอ็ดตอนนั้นเนี่ยครับเธออายุเท่าไหร่อ่าแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดโอ้โหเธออายุยี่สิบสองปี ในการไปซีเกมสองพันสิบเอ็ดพร้อมกับกลุ่มเจ็ดเซียนนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วตอนนี้เนี่ยสองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบห้าเธอจะเล่นซีเกมครบแปดครั้งในปีนี้เท่ากับปื้มจิตนะครับ และถ้าเธอเล่นครั้งอีกครั้งอีกจะเป็นซีเกม ถ้าเธอเล่นซีเกมที่มาเลเซียครับ เธอจะเป็นซีเกมครั้งที่เก้าของเธอมากที่สุดในประวัติศาสตร์นักวอลเลย์บอลที่เคยมีมาบนโลกนี้ครับที่ ที่เคยเล่นซีเกมวอลเลย์บอลซีเกมมากถึงเก้าครั้งด้วยกันแล้วคว้าเหรียญทองเก้าเหรียญนะครับถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ คลาสสิกมากซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับ เจแป้นของผมเนี่ยจะอายุสามสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับตอนปีสองพันยี่สิบเจ็ดนะครับสามสิบแปดปีมันยังไม่เยอะนะครับ สามสิบแปด สามสิบเก้าเล่นซีเกมได้ แหมซีเกมเขาต้อนรับอยู่แล้วเขาไม่จำกัดอายุแป้นเนี่ยอายุห้าสิบก็ยังมาเล่นได้ คือปีนี้เนี่ยที่เจแป้นเล่นได้นะครับอายุสามสิบหกปีเท่ากับ ปื้มจิตตอนเล่นซีเกมครั้งสุดท้ายเลยนะครับ ซีเกมครั้งสุดท้ายของปื้มจิตเนี่ยเจนิ้งหน่องผมเนี่ยครับตอนปีสองพันสิบเก้านะครับตอนนั้นก็อายุสามสิบหกปีเท่ากับเท่ากับทางฝั่งของเจแป้นตอนนี้ครับแต่การเดบิวต์ แต่เจ๊แป้นเนี่ยเดบิวต์ตอนปี สองพันสิบเอ็ด ตอนนั้นแป้นก็อายุเพิ่ง ยี่สิบสอง ปีก็ติดทีมชาติลุยซีเกมแล้วครับ แล้วพอเช็คน้านิ้งนองเนี่ย ติดซีเกมเนี่ยครั้งแรกตอนปี สองพันห้า ครับ ซึ่งถ้าเทียบอายุแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอคำนวณแป๊บนึงครับ แปดสาม เก้าสาม สองพันสาม สิบสี่ สิบห้า เอ้ยเดี๋ยวนะ เจฟ นิ้งนองเนี่ยครับ เก้าสาม สองพันสาม ติดตอนซีเกมอายุ สิบสอง ปีจริงๆเนี่ยผมอ่านผิดป่ะเนี่ย สองพันห้าเลยเนี่ยเดี๋ยวขอเอาตัวเลขมาคำนวณแป๊บนึงนะครับผมอัดเสียงตอนกลางคืนตอนนี้เนี่ยผมเริ่มจะงงๆนะครับ สองพันห้า ปีซีเกมตอนเล่นซีเกมลบอายุของ อ่าปีเกิดปลื้มจิตหนึ่ง เก้าแปดสาม ยี่สิบสอง ปีครับไม่ใช่สิบสองปีเบอร์หนักมาก ยี่สิบสอง ปีแสดงว่าตอนยุคบุกเบิกยุคนั้นเนี่ยน่าจะเป็นซีเกมก่อนหน้านั้นมันไม่ได้มีการแข่งขันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับทำให้นักกีฬาหลายคนเนี่ยไม่ได้ไปเล่นซีเกมก่อนปี สองพันห้า นะครับนี่ครับยังมีเจออนออนูมาอีกนะครับท่านผู้ชมครับที่ ไปลุยซีเกมเนี่ยหกครั้งนะครับเดบิวต์ครั้งแรกตอนปี สองพันเจ็ด นะครับไม่ใช่ตอนปี สองพันห้า นะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บในบางช่วงทำให้เธอไม่ได้ไปซีเกมด้วยนะครับนี่ครับ จึงได้ว่าเนี่ยซีเกมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทางฝั่งของไทยเลยนะครับแอบเหน็บนักกีฬาไปลองเนี่ยตลอดครับตอนปี สองพันห้า เนี่ยที่ผมยกตัวอย่างนะครับ มีทั้งบีมที่อายุ สิบแปด ปีบุ๋มบิ๋ม สิบเจ็ด ปีมีเพียวอายุ ยี่สิบ ปีครับ แล้วทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเราจะพลาดได้ไงเนี่ยชมพู่ตอนนั้นที่ไปตอนปีตอนสิบห้าเนี่ย ก็เพิ่งอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับคิดดูแต่ละคนเนี่ยครับโอ้โหอยู่ในกลุ่มที่ ที่แบบว่าก็ไม่ได้เก่งอะครับเอาง่ายๆตอนนั้นเนี่ยยังไปเป็นรุ่นน้องเจ็ดเซียนอยู่เลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยดูสิครับ พูดง่ายๆว่าเจ็ดเซียนเนี่ยยึดตัวจริงไปกลุ่มสำรองเนี่ยก็นั่งตาดำๆกันอยู่แต่ก็ ก็พูดง่ายๆว่าได้ซ้อมกับรุ่นพี่ตลอดนะครับจนตัวเองเนี่ยเก่งได้ขนาดนี้ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ